ปวดแสบร้อนฝ่าเท้าเหมือนมีอะไรไต่ที่บริเวณฝ่าเท้าเหมือนคนไข้รายนี้ คุณรู้สึกเหมือนมีอะไรมาไต่ที่ฝ่าเท้ามีรู้สึกแสบร้อนบางคนอาจจะมีการมีเหน็บมีชาที่แสบร้อน แล้วคุณรักษาไม่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้ว นวดก็แล้ว อาการคุณไม่ดีขึ้น บางคนไปพรมน้ำมนต์แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอีกอ่ะไม่เป็นไรครับ วันนี้คุณฟังคลิปนี้การปวดแสบร้อนคือการแปรผลผิดของเส้นประสาทหลักการรักษาคืออะไรคุณต้องจัดการที่สาเหตุมันเกิดจากอะไรแต่ถ้าคุณต้องการง่ายกว่านั้นนี่เลย นี่ครับคนไข้คนนี้ครับก็มีอย่างนั้นปวดแสบร้อนฝ่าเท้ามานานครับไม่ได้รักษาที่ไหนเลยครับกินยาของหมอซันที่นี่ที่แรกครับตอนนี้อาการดีขึ้นครับอาการชาและอาการออกร้อนที่ฝ่าเท้าน้อยลงแล้วครับนี่เห็นไหมครับทุกคนเห็นนะครับถ้าคุณการไม่สะดวกมาฝังเข็มอะไรคุณลองกินยาดูก่อนออกร้อนมดไต่คุณก็จะรู้สึกดีขึ้นนั่นเองคุณต้องกินมันครบครับครบอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มชิมรอยอันนี้สิคุณอย่าลืมยาแก้ปวดอันนี้สำคัญมากๆโอเคไหมทุกคนใครชอบคลิปนี้พิมพ์บดีมาหน่อยสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันโรคอาการปวดแสบร้อนรักษาได้เชื่อหมอซันสวัสดีครับ